บางลำก็กำลัง ทำอวนอยู่ เก็บอวนอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังเก็บอวนวางแล้วเก็บอวน เก็บอวนอยู่ เรายังไม่ได้ทำอะไรเรากำลังเก็บอวนทำอวนกันอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บอวนวางอวนทำอวนจะได้ปลาหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้ใช้ใช้ลิกใช้อะไรทำขึ้นมาพี่น้องเอ้ย นี่แหละเรือโยกเยกแรง วางมั่งเหมือนบางลำ <laughs> ได้มาก่อนได้วางก่อน เรือรังกันสองลำ ได้กินมั่งไม่ได้กินมั่ง เนี่ย ดูทะเลวิวทิวทัศน์บรรยากาศพี่น้องเออถ่ายทำในทะเล ทะเลไม่สวย เป็น มีภูเก็ตข้างหน้าภูเก็ตพี่น้องเลย หากินภูเก็ต หากินแล้วแถวๆนี้แหละ ปลาอยู่แถวนี้ ขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ